ทีนี้ตัวนี้นะคะ ใช้ยังไงดี ให้คุณเริ่มที่ตัวสีแดงก่อน ตั้งแต่ยาวไปหาสั้น เสียงต่ำไล่ขึ้นไปเสียงสูง ทีนี้วิธีการใช้ตัวนี้ค่ะ วันนี้เอาแค่เบื้องต้น เพราะว่าถ้าให้จริงๆนะคะ คือคุณควรลงไปเรียนในคอร์สออนไลน์ของ Soma Energetic เขามีคอร์สออนไลน์สอนนะคะ คอร์สออนไลน์ของเขาเนี่ยคุณก็เรียนได้แล้วได้ certificate ด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงชุด Solfeggio ชุดจักระตัวนี้นะคะ ก็จะมี 6 ชิ้นนะคะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ จักระเนี่ยมันมี 7 จักระไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมมันมีแค่ 6 อัน คืออันที่ 7 นะคะ เราจะเอา tuning fork ทั้ง 6 มารวมกัน ทีนี้ใช้ยังไง อันนี้เป็นการใช้แบบเบื้องต้น ถ้าเกิดคุณทำเองแบบบำบัดให้ตัวเองนะคะ แบบให้คลายเครียด แต่จะให้ดีที่สุดก็คือหาคนมาทำให้คุณ แล้วคุณก็นอนนะคะ คุณจะได้แบบนอนฟังอย่างแบบสบายใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดทำเองที่บ้านให้เริ่มแบบนี้นะคะ ให้เริ่มจากที่จักระที่รู้จักระคือตัวสีแดงคือ frequency ที่ต่ำที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ไล่เสียงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูนะคะ ให้เอาสีแดงเนี่ยมาตีกับตัว activator จะเป็น activator ไหนก็ได้นะคะ ตีแบบนี้อย่าลืมนะคะว่าเอาด้านตรงนี้ตรงมุมมันนะคะ ให้ตีแบบนี้ แล้วก็มาไว้ที่หู แล้วก็ยกขึ้นให้ผ่านที่คราวจักระนะคะ ที่ออร่าที่แบบ higher self ของเรานะ ไม่ใช่แบบอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้ามแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตีอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ให้ไปวนๆไว้ตรงที่รู้จักกะก็คือแถวข้างล่างนะระหว่างสะดือกับอวัยวะตรงนั้นใช่ไหมคะ วนจนกว่าเสียงมันจะแบบไม่มีแล้วอะนะคะ เสร็จแล้วคุณก็เปลี่ยน นี่คือทำแบบเบื้องต้นนะ ต่อมานะคะก็คือ sacral จักระ sacral นะคะ สีส้ม เช่นเดิมนะคะ เอามาใส่ที่หูก่อน ยกข้ามหัว แล้วก็ตีอีกหนึ่งรอบ นี่คือทำไปเร็วนะ เวลาที่ทำเองคุณก็ต้องอยู่ข้างๆหูนานๆหน่อยนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็มาวางไว้ตรงแถวๆนี้นะคะ sacral นะ เห็นไหมคะ ตรงแถวๆนี้ หมุนไป นี่สมมุติว่านอนอยู่นะ ต่อมานะคะก็คือ solar plexus จักระสีเหลือง เช่นเดิม ตีหนึ่งรอบ solar plexus อยู่แถวๆนี้นะคะ หมุนไป ถ้าคุณจำไม่ได้นะคะ ให้คุณไปดูรูปที่อินเทอร์เน็ตนะคะ ให้ไปหาจักระรูปจักระก็จะมีเป็นตำแหน่ง 7 ตำแหน่งเนี่ยนะคะ ต่อมานะคะ สีเขียว Heart จักระ เหมือนเดิม ตีหนึ่งรอบ เอามาวนๆตรงแถวหัวใจของเรานะคะ ต่อมาสีฟ้า Throat จักระ อย่าลืมใส่ที่หู ยกข้ามหู ตีหนึ่งรอบ เอามาหมุนแถวแถวคอ นะคะ แบบนี้ ต่อมาก็คือ third eye pineal gland ตีอีกรอบ มาหมุนตรงระหว่าง third eye ของเรานะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้ว เอาทีนี้รวมกันนะคะ เราจะแยกสีแดงออกนะ สีแดงเราไว้เป็นตัวตี ทีนี้คุณก็เอาสีส้ม สีเหลืองมาวางไว้ตรงที่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ เพราะว่า2นิ้วนี้เนี่ย มันจะแข็งแรงกว่า มันจะถือ2อันได้ใช่ไหม มือขวามือซ้ายแล้วแต่คุณจะถนัดมือนะคะ ก็เรียงตาม frequency เลยนะคะ เรียงตามแบบนี้สี ทีนี้คุณก็เอาด้านข้างๆมันออกมา มันจะได้ตีได้ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คุณอาจจะต้องไปฝึกถือหน่อยนะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ เอาออกมาด้านข้างๆแบบนี้เวลาตีมันจะได้สะดวก แล้วให้ไล่เสียงตั้งแต่ต่ำไปสูง เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ที่ข้างหู ทีนี้ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเรามีหลายเสียงนะคะ หลายส้อมเสียงเนี่ย ให้คุณวนอย่างนี้นะคะ วนข้างๆหู แล้วคุณก็สลับ อย่าลืมนะคะ ข้ามหัว แล้วก็วนนะ เวลาวนให้วนเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะคะ วนเป็นแบบวงกลมอย่างนี้นะ เสร็จแล้วคุณก็ตีอีกหนึ่งรอบ แล้วให้คุณไล่จากตรงรูทนะคะ ช้าๆ ขึ้นมาถึงตรงข้างบน ถ้าเสียงมันหมด คุณอาจจะตีอีกหนึ่งรอบก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเสียงมันอยู่ได้นานอยู่นะ แล้วก็คุณก็ไปวนตรงแถวที่หัวแบบนี้นะคะ อย่างน้อยก็3รอบนะ จะซ้ายขวาขวาซ้ายก็แล้วแต่ความถนัดของคุณนะคะ นี่คือการใช้ Solfeggio Tuning Fork แบบเบื้องต้นนะคะ ไปลองฝึกทำกันนะคะ ทีเนี้ยคุณจะเทสได้ยังไง ว่าทำแล้วมันได้ผล ใช่ไหม ทีนี้ถ้าคุณไปดูคลิปในเว็บไซต์ของ Soma Energetic นะคะ เขาจะมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นเขามีรูปนะคะ คือตัวอย่างอันนึงน่ะ ให้ดูระหว่างคนที่ใช้ชุด Solfeggio เนี่ย ก่อนทำและหลังทำ เขามีกล้องพิเศษที่จับภาพออร่าเป็นพลังงานรอบๆตัวเราเนี่ย เขาทำอย่างไร ใช่ไหมคะ ก็อันนั้นนะคือมีคนทำให้ก็นอนทำ แต่ว่านอนทำเนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณไม่ต่ำกว่า 20 นาทีเลยนะคะ ใช้เวลาพอสมควร แต่ก่อนเริ่มทำให้คุณหา pendulum นะคะ pendulum คืออะไรคะ มันไม่ใช่สร้อยคอ มันทำจากคริสตัลจากหินคริสตัลเป็นส่วนใหญ่ราคาไม่แพง ทีนี้ pendulum ก็จะมีหลายแบบนะคะ โค้ชมี2แบบ ตอนไปเรียนก็มีแบบนี้ แล้วคุณสามารถเลือกหินสีอื่นก็ได้นะคะ จะมีคริสตัลที่เป็น clear โค้ชเลือกสีชมพูเพราะว่าเป็นสีของโค้ช <laughs> เป็นคริสตัลสีประจำตัวของโค้ชทีเนี้ย ส่วน pendulum เนี่ย เห็นไหมคะ ใช้แบบไหนก็ได้ ทีนี้เวลาที่คุณอยู่ในห้องอ่ะ มันไม่ได้มีลมหรือว่าอะไรที่มาทำให้มันแกว่ง คือคุณไม่ได้แกว่งเองอ่ะนะ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำทั้งหมดเลยนะ ให้คุณลองทดสอบพลังงาน นี่คือการทดสอบพลังงานนะคะ ใช้ pendulum ก่อนทำนะ ให้ถ้าคุณนอนอยู่นะ ถ้าคุณนอนอยู่ หรือคุณยืนอยู่นะคะ นั่งอยู่ ให้คุณลองเอามาที่ตรงหัวใจดู เพราะว่าทำไมต้องทดสอบที่หัวใจ เพราะว่าหัวใจของเราเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ พลังงานที่แรงอย่างมากๆเลย ให้คุณทำอย่างนี้ ให้คุณเริ่มต้นที่ว่า ถ้าคุณวางไว้เฉยๆเนี่ย คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นแกว่งเลยล่ะ ให้คุณแค่เริ่ม activate มันนิดนึง เดี๋ยวเอาหน้าไปใกล้ๆกล้องหน่อยนะ ให้คุณแค่เริ่มแบบผลักมันหน่อยนึงอ่ะ มันไม่ต้องไปผลักแรงนะคะ ทีเนี้ยมันก็จะแกว่งของมัน คือ จะเอาหน้าไปใกล้กล้องมันก็ คือมันต้องใกล้หัวใจของเราด้วยไง เข้าใจไหม คุณพอจะมองเห็นกันนะ นี่นะคะ pendulum ของโค้ชเป็นแบบนี้ เป็นหินคริสตัล เป็นควอตซ์ หินควอตซ์นะคะ สีชมพู ให้มาประมาณสักประมาณขนาดนี้ 3 นิ้วห่างจากหัวใจของเรานะคะ คุณก็แค่เริ่ม activate มันหน่อยนึง แล้วมันจะแกว่งของมันนะคะ สังเกตนะ นิ้วของโค้ชมือของโค้ชไม่ได้แกว่งมันนะคะ มันแกว่งของมันเอง เห็นไหม แล้วมันจะไปสเปะสปะ ทิศทาง สังเกตมือนะคะ นี่มือไอ้นิ่งที่สุดเลยนะเนี่ย คุณเห็นไหมคะว่านี่คือเรามีพลังงานขนาดไหน เห็นไหม มันแกว่งเอง แต่ว่าทิศทางของมันเนี่ย มันจะไปแบบทิศทางยังไงก็ไม่รู้ เสร็จแล้วให้คุณน่ะ เริ่มต้นทำอย่างนี้ แล้วคุณสังเกต pendulum ของคุณพลังงานของคุณเป็นอย่างไร เสร็จแล้วพอคุณใช้ส้อมเสียง frequency โดยเฉพาะชุด Solfeggio ล่ะ ใช้ทั้งชุด แล้วคุณฟังไปเนี่ย ฟังไปสักพักหนึ่งเลยอ่ะ 20-30 นาที จนกระทั่งคุณสงบ คุณรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะ คุณรู้สึกแบบดีอ่ะ แล้วคุณทดสอบด้วยตัวเองค่ะ ด้วย pendulum ทีเนี้ยโค้ชจะทดสอบให้คุณดู แต่ว่าโค้ชไม่ได้ทำนานขนาดนั้น ก็ไม่ทราบว่ามันจะเปลี่ยนขนาดไหนนะ งั้นลองตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองตัวนี้ เพราะว่าอันเนี้ยใส่กับหัวใจเนี่ย มันจะสั่น ลงไปลึกมากเลยค่ะ ทีนี้นะ แล้วคุณทดสอบกับตัวคุณเองด้วยการใช้ pendulum เดี๋ยวลองใหม่นะคะ ไม่รู้มันจะแตกต่างกันไหม เพราะว่าโค้ชทำแค่แบบ1นาที <laughs> นะ ให้คุณเริ่มอย่างนี้นะคะ เช่นเดียวกันเนาะ ก็คือคุณก็แบบเหมือน ส่งมันนิดนึงอะให้มันแกว่ง ทีนี้คุณจะเห็นความแตกต่างนะคะว่า มันจะแกว่งแรงกว่าเวลาที่คุณใช้ส้อมเสียงเพิ่มคลื่นพลังงานให้คุณเนี่ย คุณเห็นไหมคะ โค้ชไม่ได้แกว่งนิ้วมือนะ มันแกว่งหินมันแกว่งของมันเอง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าคุณ balance เมื่อไหร่คุณจะพอใช่ไหมคะ ถ้าคุณสังเกตนะคะ เนี่ยมันจะแกว่งจากซ้ายไปขวาตามเข็มนาฬิกา แล้วสักพักเนี่ย ถ้ามัน balance มันจะกลับกันจาก ขวาไปซ้าย แล้วมันจะกลับมาเป็นซ้ายไปขวา แล้วมันจะแกว่ง ตรงไปตรงมาคือซ้ายขวาซ้ายขวา คุณเห็นไหมคะ ไม่ทราบว่าคุณเห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นวงกลม มันแกว่งตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกา แล้วพอ จักระของคุณเริ่ม balance มันจะแกว่งซ้ายขวาแบบตรงๆเป็นเส้นตรง ซ้ายขวาแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่หมายความว่า จักระของคุณเริ่ม balance จิตของคุณเริ่มสงบ คุณ balance นะ พลังงานของคุณ balance แล้ว คุณก็ย้ายจากจุดนี้ไปอยู่อีกจุดหนึ่ง ให้คุณทำแบบนี้ทุกจุดทุกจักระได้นะคะ นี่คือคุณทดสอบได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมัน Amazing มาก จริงๆแล้วเขามีหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง Pendulum เนี่ย คุณสามารถใช้ได้หลายอย่าง สมมติว่าคุณตัดสินใจซื้อของ ฉันเลือกไม่ถูก เอานาฬิกาอันไหนดี อันไหนมันเหมาะกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าให้เอา ของสองชิ้นมา แล้วคุณก็แบบลองจิตอธิษฐาน แล้วให้คุณนึกดูว่า เอ๊ะ อันไหนมันใช่กับฉัน ให้เอา pendulum อะไปจ่อไว้กับ ของชิ้นนั้น อะไรมันแกว่งแรงกว่ากัน นั่นแหละ แสดงว่าอันนั้นมันมีพลังงานมากกว่า แสดงว่าอันนั้นมันใช่ เห็นไหม มีคนคุณภูสิตาบอกว่าเห็นค่ะ มันแกว่งต่างกันใช่ไหม ใช่ค่ะ เนี่ย คุณจะเห็นเมื่อกี้แค่โค้ชทำแค่1นาที แล้วโค้ชไม่ได้แกว่งมันนะคะ ฉะนั้นในพลังงานของเราอะแค่โค้ชเอาวาง pendulum วางเนี่ย มันก็จะมีพลังงานแล้ว แล้วพอเอาส้อมเสียงเนี่ย ส้อมเสียงมาตีเพิ่มอีกนะคะ มันก็ยิ่งเป็นพลังงานแบบมากขึ้นนะคะ แต่คุณจะต้องให้พลังงานอะ balance เวลาที่มัน balance หิน pendulum เนี่ย มันจะแกว่งไปซ้ายขวาแบบนี้นะคะ โอเคไหมจากที่วนๆอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้แบบ exaggerate อันนี้ทำเวอร์ให้คุณดู จากที่วนๆ มันก็จะแบบวนกลับแล้วมันก็จะ อย่างนี้ นั่นคือ balance นะคะ อ่ะทีนี้มาดูคำถามนะคะ ใช้ Pendulum เช่นกันกับโค้ชคุณณัฐยา คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ คุณ เอาไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เห็นผลอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ มันจะได้มาช่วยเพื่อนร่วมโลกกันเนาะ ค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ลองไปหาดูนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เอามาช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ค่อยได้ว่า เอ๊ะ ฉันจะเอาอะไรดี ฉันจะไปนั่นที่นี่ไหม อะไรอย่างนั้นไหม คุณถาม higher self คุรุของคุณ แล้วคุณก็ลองนะคะ ลองเนี่ย ส่วนโค้ชเนี่ย โค้ชชอบอันนี้ เป็นรูปทรงแบบเมอร์คาบ้าใช่ไหม กับแบบหินหยดย้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คุณไปหาซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ เมืองไทยนะคะ ก็มีเยอะ คนขายแบบนี้ก็มีเยอะแล้ว ส่วนส้อมเสียงเนี่ย หลายคนถามว่าซื้อที่ไหน อันนี้สั่งกับโค้ชได้นะคะ หรือจะซื้อเอง เดี๋ยวให้ลิงก์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่า ให้เข้าไปดูที่บริษัทนี้ เดี๋ยวโค้ชมีลิงก์ให้ หรือจะสั่งกับที่เมืองไทย จะได้ประหยัดค่าชิปปิ้ง เพราะว่าโค้ชสั่งมาทีละเยอะๆได้นะคะ ถ้าสั่งเอง สั่งกับลิงก์นะคะ แล้วถ้าถึงเมืองไทยเนี่ย โค้ชไม่ทราบเลยจริงๆว่าต้องเสียค่าภาษีอะไรเงี้ย แต่ว่าโค้ชจัดการเสียตรงนั้นให้หมดนะคะ เดี๋ยวแชร์ตรงนี้ให้นะคะ แชร์ให้ดู นะคะ นี่นะคะ เข้าไปที่ Soma Energetics เขาก็จะมีคอร์สออนไลน์ ส่วนราคาโค้ชก็ขายตามนี้นะคะ โค้ชไม่ได้แบบเอากำไรอะไรเลย คืออยากให้พวกคุณน่ะใช้จริงๆ ก็คือราคาตามนี้เป็นดอลลาร์เลยนะคะ แล้วก็บวกค่าส่งมาที่ไทย โค้ชต้องบวกค่าส่งหน่อย <laughs> ค่าส่งค่าภาษีค่านู่นค่านี่นะคะ มันก็มี แต่ว่าราคาตัวสินค้าก็ตามนี้ แล้วก็บวกค่าส่งนะคะ เดี๋ยวเรื่องราคาไทยเนี่ยที่ LINE Shop เรามีให้ดูนะคะ ทีเนี้ยโค้ชไม่มีทั้งหมดนี้นะ ถ้าใครสนใจอย่างชุดอย่างอื่นเนี่ย ชุดปรับ DNA เขาก็มีนะคะ แต่ว่าคุณควรจะเรียนใช้ให้เป็นเรื่องของการปรับ DNA ของคุณ คุณสามารถใช้ส้อมเสียงใช้ frequency ซ่อมแซม DNA ของคุณได้ บำบัด DNA ของคุณได้นะคะ เขาก็จะมีเยอะเลยค่ะ มี CD มี สนใจตัวไหนบอกโค้ชแล้วกันนะคะ จะได้สั่งมาให้ แต่ตอนเนี้ย ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านเรามีอยู่ ก็มีอยู่ เดี๋ยวดูตามรูปตรงนี้เลยค่ะ ที่มีอยู่แล้วณตอนนี้นะคะ ก็คือมีชุดอันนี้ starter kit มา 3 อย่าง คุณจะได้ตัวโอม ได้คริสตัล แล้วก็ได้ตัว pineal gland มา แล้วก็ตัว activator แล้วก็หินคริสตัล แล้วคุณไม่ได้ CD นะคะ CD นั่นคือเขาเอามาให้ดู แต่จริงๆ แล้วมันเป็น MP3 เป็นไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดได้ มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือชุดนี้นะคะ ได้มาแบบตัวนี้แล้วก็ activator นะคะ แล้วก็ MP3 นี่คือถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนให้เริ่มที่ starter kit นะคะ คุณก็จะได้โอม ได้คริสตัล ได้ตัว pineal ซึ่ง จำเป็นในการเปิดต่อมไพเนียลของคุณ คุณจะได้รับสารข้อมูลจาก higher self ของคุณ คุณจะได้แบบ คิดได้ ตัดสินใจได้ แล้วคุณก็จะได้รับข้อมูลสารพัดต่างๆเลยเมื่อไหร่ที่ต่อมไพเนียลของคุณเปิดน่ะนะคะ ตอนนี้พวกเราโดนปิดต่อมไพเนียลด้วยสารเคมีสารโลหะหนักต่างๆ ที่เราเอารับเข้ามาทั้งจากข้างบนบนอากาศทั้งน้ำทั้งอาหารที่เรากิน เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีสุขภาพดีได้ หรืออยู่ในสังคมที่แบบ เต็มไปด้วย info war ข่าวสารต่างๆนานาเนี่ย คุณจะต้องเปิดต่อมไพเนียลของคุณ พอต่อมไพเนียลของคุณเริ่มเปิดนะคะ คุณจะเริ่มเห็นความเป็นจริง คุณจะเริ่ม เฮ้ย ทำไมฉันไม่รู้มาก่อน ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้ ทำไมตอนนี้ฉันแบบฉลาดขึ้น อะไรอย่างนั้นน่ะ ประมาณนั้นเลยจริงๆนะคะ ข้อมูลมันจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามานะคะ ก็ให้ใช้ชุดนี้สำหรับเริ่มต้นนะ แล้วก็มีชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้นะคะ อันนี้ที่โค้ชสั่งมานะ ก็คือ 432 ส่วนเรื่องราคาไปดูที่ทาง LINE Shop อย่างที่บอกนะคะ ที่เว็บไซต์เขาก็มีราคาเป็นดอลลาร์ให้คุณ แต่คุณจะดูราคาไทย คุณก็ดูที่ LINE Shop ของโค้ชหรือส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ 432 อันนี้ซื้อเดี่ยวนะคะ มันก็จะได้มาเป็นถุงใส่ถุงกำมะหยี่ให้แบบนี้ แล้วก็ชุด Solfeggio 6 ชิ้น คุณก็จะได้ทั้งห่วงได้ผ้า ใส่มาเป็นชุดแบบนี้นะคะ มีผ้ามาให้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ย มีผ้ามีถุงมาให้นะคะสำหรับเดินทางได้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เรามีนะคะ ก็คืออ๋อมีตัวโอมแยกนะคะ ตัวโอมเนี่ย 136.1 เฮิรตซ์ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือแยกขายกันนะคะ Pineal Gland สำหรับคนที่อยากได้อย่างเดียวเลย เห็นไหมชุดนี้เป็นชุดกำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ 528 ตัว 528 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวพิเศษเขาทำพิเศษออกมาคือสีเขียว โค้ชไม่มีให้ดู เพราะว่าที่โค้ชมีสีทอง เสียงเหมือนกัน แต่เขาทำสีเขียวมาเป็นสีเขียวพิเศษ แล้วคุณก็จะได้คริสตัลสีชมพูมาด้วยนะคะ ได้คริสตัลมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเป็นถุงให้คุณนะคะ อันนี้นะคะ คนเข้าใจผิดคิดว่าได้ activator สีเขียวมา ได้คริสตัลมาแทนนะคะ มีอยู่3อย่าง ก็คือ ไอ้ห่วงเนี่ย เขาก็นับเป็น1อัน มีห่วง มีถุง แล้วก็มีรูปหัวใจให้นะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูนะคะ ดูคำถามหน่อย มีคนบอกว่ากำลังศึกษาเรื่องคริสตัลบำบัดอยู่พอดีเลยค่ะ แนะนำนะคะ คุณก็ใช้คริสตัลร่วมกันกับ Tuning Fork ได้ จริงๆแล้วโค้ชซื้อมาเป็นเซตเลยนะ มีเซตคริสตัลที่เป็นตามสีจักระ คุณสามารถเอาคริสตัลตรงนั้นอะ เวลาที่คุณทำแบบนอนอะ เอาคริสตัลมาวางตามตำแหน่ง แล้วก็ตี โอ้โห ให้เพิ่มพลังงานยิ่งมากขึ้นเลยค่ะ อย่างที่บอกวันนี้เอาแค่เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นให้ทำแบบนี้ มีคนบอกว่า สะเทือนถึงกระดูกสันหลังเลยครับโค้ช <laughs> จริงเหรอคะนี่ขนาดฟังเฉยๆแล้วถ้าเกิดคุณได้ถือเองทำเองเนี่ยเขาเรียกว่า raw sound คือแบบเป็นเสียงดิบๆไม่ได้ผ่านอะไรเลยมันยิ่งดีกว่าค่ะ มีคอมเมนต์บอกมาว่าเสียงคริสตัลสะท้อนลึกเข้าไปในช่วงหูข้างขวาและไหล่ผ่านขึ้นสมองเลยค่ะโค้ช <laughs> ดีค่ะดีค่ะแสดงว่าตั้งใจฟังนะ เสียงที่เราได้ยินแล้วรู้สึกดีเป็นเสียงเป็นอันใช้ได้ใช่ไหมคะ อันนั้นก็มันก็จริงระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราใช้ในการบำบัด หรือปรับ balance ของเรื่องของจักระเนี่ยคุณก็ควรจะใช้ Solfeggio นะคะอยู่ที่ว่าคุณจะใช้เพื่ออะไรถ้าคุณฟังเพลงหรือฟังคลื่นไปเฉยๆแบบให้มันสงบให้มัน relax เนี่ยอะไรที่ฟังแล้วแบบสบายใจ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะขอให้โค้ช ช่วย สอน วิธีใช้528กับ432อ๋ออันนี้โค้ชใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ528ของโค้ชเป็นสีทองบางคนอาจจะได้สีเขียวส่วน432เป็นสีเงิน ทำยังไง ถ้ามี2ตัวนี้ใช่ไหมคะให้เอามาตีพร้อมกันเลยค่ะ นี่ตีเบามากเลยนะกระทบกันแค่นิดเดียวเดี๋ยวเอาลงหนักหน่อย แล้วก็มาใส่ข้างหูแบบนี้ สักพักหนึ่งแล้วคุณก็ข้ามหัว อย่างนี้ แล้วก็ฟัง หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะผ่อนคลายตรงจุดไหนที่มีอาการปวดใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีพลังงานรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนไหนก็ตามให้คุณตีแล้วก็ คุณเอาตรงปลายมันอะปวดตรงต้นแขนก็ไปใส่ต้นแขนแบบอย่างนี้ได้เลยค่ะนะคะวางเบาๆ มันไม่ได้สั่นสะเทือนลงที่ตรงผิวหนังมากๆเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ weight tuning fork แต่ว่ามันส่งคลื่นความถี่ลงไปในบริเวณแถวนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องศึกษากันเยอะเลยเรื่อง frequency เพราะว่ามันเป็นการบำบัดในอนาคตคือการใช้ frequency นะคะเขาก็อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือสร้าง frequency มาแต่นี่คือแบบไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ใช้มือถืออะถ้าเกิดคุณไฟดับ ไม่มีไฟฟ้าใช้คุณจะทำยังไงถ้าคุณใช้เครื่องพวกนั้นใช่ไหมโค้ชคิดว่ากลับมาสู่อะไรที่แบบธรรมชาติไม่ใช้ไฟฟ้าเอามือถือวางลงนี่แหละค่ะเป็นคำตอบ เพราะว่าคุณไม่ต้องใช้อะไรเลยแล้วมันก็อยู่ยงคงกระพันมันไม่สูญหายมันไม่สลายไปไหนคุ้มมากใช้ทั้งชีวิตเขาใช้ต่อรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน <laughs> มันไม่หายไปไหนใช่ไหม มีคำถามนี้ดีมากเลยนะคะคุณเก่งถามว่าเวลาตีต้องกำหนดลมหายใจด้วยไหมคะถ้าคุณทำได้จะดีมากเลยนั่นหมายความว่าคุณทำสมาธิไปพร้อมกันกับการใช้ tuning fork ยิ่งดีค่ะทำแบบนั้นได้นะคะ คอมเมนต์นะคะขึ้นมาถามว่า สวัสดีค่ะโค้ชขอบคุณที่แบ่งปันความรู้นะคะ ดิฉันเรียน Solfeggio ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และกำลังเรียนของ Soma Energetic อยู่ มีประสบการณ์ส่วนตัวจากการใช้มาพอสมควรค่ะดีมากเลยค่ะ ติดต่อโค้ชมาได้ไหมคะ เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ติดต่อมาที่ไลน์นะคะไลน์นี้นะคะ @coachnatalie อยากทราบนะคะ อยากรู้แล้วจะได้เอามาแชร์กันนะคะ ดีไหมคะ ติดต่อโค้ชมาหน่อยนะคะ คุณกอร์เดียร์นะคะ พูดถูกหรือเปล่าจากทาง YouTube ว่าถ้าทาง Facebook เราหาคุณได้ง่าย แต่ทาง YouTube โค้ชหาคุณไม่ได้ ถ้าฟังอยู่นะตอนนี้นะคะ ติดต่อโค้ชมาทางไลน์แล้วกัน คนเดิมนะคะ ดีใจที่มีคนหันมาสนใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีคนมาให้ความรู้อย่างโค้ชยินดีมากค่ะนะคะ โอเค ก็มีคนสรุปให้นะคะ ก็เรียงตามนี้ รูทแดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง ขาว ถูกต้องค่ะนะคะ มีคอมเมนต์บอกขึ้นมาว่าขอบคุณค่ะโค้ชฟังเสียงแล้วเพราะมากเหมือนดังเข้าไปในจิตวิญญาณค่ะ ฟังแล้วสบายใจค่ะ ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่านี่คือ raw sound raw sound มันไม่ใช่เป็นเพลง บางคนที่คุณเอาไปฟังแบบทาง YouTube เนี่ยเขาจะเอาเสียงพวกอย่างเงี้ย แล้วเขาไปเอาเสียงดนตรีอย่างอื่นมา เพิ่มเสียงน้ำตก เสียงนกร้อง เสียงทะเลหรือเป็นเสียงเพลง แต่เขาแทรกซอด frequency พวกนี้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณฟังพวกนั้นมันไม่ใช่ raw sound มันจะเป็นการผสมผสานหลาย ๆ เสียงเพิ่มเข้ามาใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ติดต่อโค้ชมาที่ @coachnatalie ทักมานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสั่งซื้อตัวนี้นะคะ ให้ไปสั่งซื้อที่ @nataliehealthshop นะคะ โค้ชมี2 ไลน์ Line @coachnatalie คือตอบคำถามทั่วๆไปเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องวิตามินอาหารเสริม เรื่องการบำบัดโรคโดยเฉพาะมะเร็ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจให้เข้าไปดูนะคะที่ @nataliehealthshop นะคะ เราก็จะมีรูปมาให้แล้วก็มีรายละเอียดมาให้ราคาเท่าไหร่ ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าของเราไม่มีในสต็อกนะคะ เป็น pre-order เท่านั้น คุณก็จะเห็นว่ามันหมดแล้ว แต่ <laughs> จริงๆมันไม่ได้หมด คือ pre-order โค้ชก็ต้องสั่งที่ต่างประเทศก็ใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะมาถึงที่ไทยนะคะเอามีคอมเมนต์สุดท้ายขึ้นมานะคะ ความถี่บำบัดคนและสัตว์คือใช้ความถี่เดียวกันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสัตว์เขาก็มีความถี่คนละอย่างกันนะคะ อันนี้เราพูดถึงความถี่ของคนนะคะ แต่ Solfeggio เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นแบบที่นิโคลัสเทสลาค้นพบใช่ไหมคะ โค้ชคิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้กับสัตว์ คุณก็ต้องลองไปดูกับสัตว์ เขาฟังแล้วเขาแบบหยุดนิ่ง เขาแบบหันมาดูหันมามองน้องหมาน้องแมวรู้สึกยังไง เพราะว่าเราฟังแล้วยังสงบใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ยังไม่ได้ไปทดลองกับน้องหมาน้องแมวเนาะ คุณก็ต้องไปลอง เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเขาก็มีน้ำในตัวเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำได้ คุณก็สามารถบำบัด ร่างกายได้เช่นกัน นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะพยายามนำเสนอเรื่อง frequency บ่อยๆ เพราะว่าเป็นอะไรที่มันไม่มีอะไรจะเสีย เข้าใจไหม คุณไม่ต้องกิน คุณไม่ต้องเสี่ยงเรื่องอาการถอนพิษ หรือสารเคมีตกค้างหรืออะไรเลย มันเป็นอะไรที่แบบ make sense อะ make sense อย่างมากๆเลย แค่แบบฟังเสียงเข้าไปเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำของเราอะ มันก็ไปทำให้เซลล์ของเราเนี่ย จากที่เซลล์มันแย่ เซลล์ที่มันกำลังกลายพันธุ์ เซลล์ที่กำลังแบบ เจริญเติบโตเป็นเซลล์มะเร็ง มันก็สามารถยุบกลับมาคืนได้ คุณต้องลองไปดูโค้ชเคยทำคลิปไว้แล้ว เอาคลิปมาโชว์ว่าเขาค้นพบเจอ frequency ที่ทำให้เซลล์มะเร็งมันหยุดการเจริญเติบโตแล้วมันฆ่าตัวตายเอง เพราะว่ามันทนไม่ได้ ใน frequency แบบนี้มันอยู่ไม่ได้นะคะ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ frequency จึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอย่างมากๆ และเป็นวงการแพทย์ในอนาคตที่เราจะได้ใช้ คุณต้องรอกี่ปีโค้ชไม่ทราบ แต่เขาก็มีเครื่องทำ frequency ออกมาขายกันแล้ว เห็นไหมคะ โอเคนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคน อยู่ด้วย frequency สูงสูง frequency สูงสูงในที่นี้ คนก็จะบอกโค้ชก็ไอ้ frequency ต่ำๆที่เวลาคนก็อยู่ในแกมมา frequency มันต่ำไม่ใช่เหรอ พูดถึงเรื่อง frequency ของอารมณ์ของเราค่ะ frequency ของอารมณ์ของเรายิ่งต่ำยิ่งแย่ ความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา ความโมโห เป็น frequency ต่ำที่ไม่ดี คุณจะต้องอยู่ด้วยความรัก รักแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วก็อยู่ด้วยความสนุกสนาน ความสุข นั่นคือ frequency ดีๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณฟังใคร แล้วแบบ โอ้โห แบบ โดนด่าอีกแล้ว จากที่ทำงาน นั่นคือ frequency ต่ำ ใช่ไหม ถ้าคุณอยู่แบบนั้นบ่อยๆ น้ำของคุณเปลี่ยน โดยที่คุณไม่รู้ตัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ดึง frequency ของคุณขึ้นสูงมาให้ได้ ปรับอย่างรวดเร็วนะคะ โค้ชนาตาลีก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะคะ เรื่อง frequency สำคัญมากค่ะ เอาละค่ะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้า สองทุ่มครึ่ง นะคะ สวัสดีค่ะ